ครับสวัสดีครับผมก็มาเจอผมมิสเตอร์ ICU นะครับวันนี้เราก็มาอยู่ในเกมโยกังเราจะลงศึกชิงเจ้านะครับผม โอเคนี่ ตัวนินจานะครับลงก่อนนะครับผมนินจานะฮะลงก่อน ลงไปแล้วนะฮะ นินจาลงไปแล้ว ตัวต่อไปนักธนูนะฮะตัวมาอะไรเรานะ พวกนี้คือตัวธรรมดาตัวสายไปยืนเฉยๆครับ ตายก็ไม่เป็นไรนะครับผม ต่อมาหมอนะพลัง9สันนะฮะไม่ใช่9สวรรค์นะฮะ ชื่อเขียนผิดมานานและหลายปีแล้ว นะ ก็อีกตัวหนึ่งนะฮะก็ลืมชายนะฮะอาชีพหมัดนะฮะดอง104อยู่นานแล้วพอสมควรนะบัฟก็ไม่ลงไปเก็บ โอเควันนี้เราก็น่าจะ8ตัวพอนะพอหอมปากหอมคอนะฮะ เวลาก็ดูเป็นวินาทีกันเลยนะฮะ นะฮะ เด็ดเวลาหน่อยนะครับผม ดูเป็นวินาทีครับ นะครับผม เรียบร้อย เก๊กทีครับหมอนะฮะ ช่วงยุ่งๆนี้มีตลอดฮะ โอ้โหเซตบวก8นะเซตดีบวก8ด้วยสวยสวย เซตสวยนะฮะ เลมอนนะฮะกิวมะนาว โอเคผมว่าได้เวลาที่จะเก๊กตัวหันละอุ้ย ทองร้อง โอ้ยมีทวนมาขอเก๊กขอบัฟโอ้ยทวนคาท่าแม่งกูไม่เก่ง ไม่บัฟนะฮะสายเกียน เราต้องปราบศัตรูโดยการ ไม่แจก <laughs> กวนตีนนะ โอเค อ๋อหายไปไหนแล้ว โอเคลงตัวฮันแล้วนะฮะ เปิดคอลเลกชันก่อนใช้ skill นะฮะ ตัวดาบยังยืนอยู่นะฮะยืนรอล่อตีนนะฮะ จะเหลือไว้ตัวธนูตัวหมอแล้วก็ตัว ดาบนะฮะเหลือ3ตัว รอสักครู่นะครับผม ศึกชิงเจ้าเนี่ยจะลงแป๊บเดียวจบไวนะฮะจบไว หมอแป๊บเดียวจบไว ไม่ใช่จบนะไม่ใช่ผมจบคือผมตายไว <laughs> นะฮะ1 2 3 4 5 6 7 8นะฮะอยู่ครบ นะ เมื่อวานก็นะอัดคลิปไปแล้วก็กระตุกนิดหน่อยนิดหน่อยเพราะว่า onboard ชิบหายนะดีบอก onboard การ์ดจอมีไว้ทำไมครับ ใช้การ์ดจอ onboard ซะงั้นนะฮะลืมเซตนะฮะลืมเซตเครื่องว่าให้อ่าน ให้ใช้การ์ดจอนะฮะประมวลผลภาพพวกเกมเนี่ย ขอ buff นะฮะ ขอ buff หน่อย มีการกระซิบฮะแล้วเดี๋ยวดาบกูก็เก๊กไม่ทันหรอก5 90 วิแล้วนะฮะ โอเคบัฟดาบนะฮะ จากนั้นผมก็ลงเลยครับ กดเลือดคูณ2หน่อยนะฮะ นานแล้วไม่ลงขอกดคูณหน่อย พอกดคูณแม่งตายไว ห่าเลยนะกดคูณตายไว นี่ หมอไม่มีเก๊กนะเดี๋ยวเราจะมาดูว่าหมอจะฆ่าใครตายไหม นี่ ทันนะฮะมีธนูด้วยโอเคเราจะดู4จอ ที่เหลือไม่ดู หรือเปล่า เดี๋ยวจอในวาร์ปก่อน จอฮันเห็นใครบ้างจอฮันไม่เห็นใครอะ จอฮันเห็นนะ จอฮันเห็นครับ นี่ มันซ่าจริงเว้ย นี่เกือบตายครับผม นี่ตัวนี้หมัด ผมโดนกระบี่ทีเดียวตายเนี่ย นะฮะตาย หมอยังไม่ตายเนาะโอเค โอ้ยหมอตาย นะฮะ ถ้าเมื่อกี้ผมไม่ไปดูจอนู้นไม่น่าตาย ตายหมด ตายหมดแล้วฮะ ดูความคับคั่งครับของเซิร์ฟออนบัตครับ ดูครับหลังจากจบ คือไม่อย่างหลังจากจบสิหลังจากเด้งออกมาจากชิงเจ้าครับมันเกิดอะไรขึ้นนะเนี่ย ฮะ ดูความหนาแน่นฮะ คือมันแน่นเกินไปไหม นี่ เดี๋ยว ทำจอใหญ่ๆหน่อย เอาไปทำคลิป เอาไปทำรูปปก ใช้งาน ไปทำรูปปกครับ โอ้โห รูปตรงนี้มาอยู่ตรงกลางเลยไม่เป็นไร เดี๋ยว กด print screen กดยังวะ น่าจะกดแล้วนะโอเคกดแล้ว นะครับผม แล้วผมก็ลดไปเหมือนเดิมนะลดไปเหมือนเดิม ใช้งานครับ ขี้เกียจเซตใหม่ไง ไว้แบบนี้แหละเมื่อกี้ดาบได้กี่ได้5เหรียญนะครับฆ่าไป3ตัวนะฮะคือรวดเร็วมากจังหวะนั้นไม่ทันจริงๆส่วนฮันได้สักตัวหรือเปล่า ฮันไม่แน่ใจนะเมื่อกี้ไม่ได้ดูเหมือนกันมัวไปดูดาบนะโดนฆ่าเลย ฮันได้3นะฮะคือได้ตัวเดียวได้ตัวเดียว นะฮะเอาแลกเหรียญตัวฮันก่อน ฮันได้ 3M นะฮะ ได้60ครับได้ดี60ได้ 100M ครับตัวฮัน เนี่ย ตัวฮันได้ 100M กับ ความดีอีก70ครับ 100M 70นะฮะ แล้วก็ออกปิดเลยฮะ ตัวหมัดนะฮะตัวหมัดยังดียังไม่ถึงแสนนะตัวหมัดเนี่ย ตัวหมัด ดียังไม่ถึงแสนนะฮะคือเพิ่งได้ 60,000 60,000 กว่า 60,000 66,000 นะฮะ หมัดก็ไม่ได้ลงไปเอาอะไรนะไม่ได้ ลงไปเก็บนะฮะคือลงไปยืนเฉยๆ ได้30เองนะเงินก็ได้ 300,000 กับ 310,000 เอง ดวงไม่ดีนะหมัดนะฮะคุมก็ยังบั๊กอยู่นะฮะคุมยังบั๊กอยู่นะตัวหมัด คุมกี้ฟางนะกี้ฟางหรือเปล่า กี้เฝ้ากี้ฟางกี้เฝ้าอะไร ส่วนตัวธรรมะนะฮะตัวพลังเก้าสันพลังเก้าสันต้องบอกพลังเก้าสัน แรกเลยฮะได้10ได้20นะได้30กับเงินอีก 5M 500,000 นะผมก็เก็บแบบนี้ทุกวันครับตัวไหนไม่มีเงินก็ลงมาดูดเรื่อยๆสลับกันไป นะฮะ โอเค ต่อนะครับตัวนี้ตัวมาลัยเราตัวธรรมะนะฮะได้มา3 ล้านแสนนะฮะ3 ล้าน 1 แสน ก็ลงมาเก็บเรื่อยๆเหมือนกันตัวนี้ ตัวหมอนะฮะตัวหมอตัวนี้ชอบได้เยอะ เรามาดูครับตัวหมอรอบนี้นะฮะใส่เนี่ย คือหมอไม่ได้ใช้ skill เมื่อกี้หมอดูไม่ทันนะเพราะว่าคาร์5ตัวดาบเนี่ยก็ค่อนข้างจะหลอยกันเมามันเหลือเกินพอมาเจอฮารินฮะ ถ้าหมอมีเก๊กเนี่ยฮารินเดี้ยงนะบอกตรงๆเมื่อกี้เนี่ย แต่เสียดายหมอไม่มีเก๊ก โอเคได้60นะฮะ เบาๆครับคำๆก็ใส่เซตกันธรรมดานะไม่ได้กันวินะฮะใส่เซตสู่สาร ต่อด้วยตัวนูนะตัวตาบอยนะครับ ตัวตาบอยได้มา500,000ได้มา1ล้านหมดแล้ว ได้มา80นะฮะ ทีนี้ตัวนินจานะฮะนินจา จะได้20 50 70นะฮะ70กับ350,000ได้น้อยเหมือนกัน ทีนี้ก็ตัวสุดท้ายครับตัวดาบนะตัวดาบได้มา5เหรียญนะฮะเป้าหมายคือ500ครับ คือจะเป็น 1.3 ไงเป้าหมายคือ400 455ครับ455อ๋อไม่ถึง500โอ้โหได้10หมดความหวังเลยฮะ100ฮะ โอ้20 10 500ฮะบรรลุครับ นะฮะเราได้มา600 600กับเท่าไหร่600กับ30 40 640ฮะบรรลุนะฮะ 1.3 นะฮะเป้าหมาย บรรลุครับ ขาดอีก100,000กว่า เฮ้ยขาดอีก200,000ไม่ถึง200,000นะฮะเพราะมันเกินมา100กว่า เดี๋ยวนะ200,000อันนี้ปิดไปก่อน เครื่องคิดเลขมาแทนครับ เครื่องคิดเลขมาแทนมาไว้ตรงนี้ อ้าวมันหายสิ ไว้ตรงนี้แหละข้างๆอะไรดีแหละ นะฮะคำนวณก่อน อันนี้มี6 7 8 9 10 10อันละ6อันละ 5,000 เท่ากับอันละ 6,000 6,000 ต่อวัน 6,000 6,000 คูณ 10 60,000 ครับ 60,000 ก็ยังขาดอีก 140,000 140,000 140,000 ยังไม่พอ 140,000 มีอยู่ 2,280 2,280 จะทำให้ 1.5 นะอยากสวยเท่เลยระเบิดนะฮะ คือไม่คืออยากมีแสงของเขาเฉยๆ ไม่มีอะไรมากเป้าหมายวัตถุประสงค์ ไม่มีนะฮะเอาเป็นว่าเหรียญชื่อเสียง83เหรียญ83เดี๋ยวนะลบก่อน83รอบละ 1,500 เฮ้ย 1,500 เท่ากับ 2,500 ต่อวัน 2,500 ต่อวันถ้ากดโย1วันเนี่ยมันจะได้2วัน1วันจะเท่ากับ2วันจะได้เท่ากับ จากเดี๋ยว 83 เหรียญ83 เหรียญเดี๋ยว ทุย83 เหรียญ เริ่ม83ลบ8ไม่ใช่83สิต้องบอกว่าวันละ สมมุติว่าวันละ 1,000 กดโยจะเป็น 2,000 ใช่ป่ะกดโยจะ 2,000 เหรียญชื่อเสียงจะได้วันละ 1,500 1,500 ถ้ากดโยไปส่งเหรียญชื่อเสียงจะได้วันละ 2,000 เท่ากับวันละ 4,000 วันละ 4,000 วันละ 4,000 คูณด้วย 83 เท่ากับ 320,000 ครับ <laughs> คือถ้ากดอันนี้เนี่ย จะเป็นดี 1.6 โดยประมาณเกินอ่ะต้องบวกอีก 60,000 ด้วยดิ ของในคลัง 60,000 เท่ากับเนี่ย เท่ากับเท่านี้ครับ เท่ากับเราจะมี เกือบ 1.7 อ่ะฮะ ก็ประมาณ 1.692 ประมาณนะฮะ 1.692 ตอนนั้นอ่ะผมยังไม่กดอันนี้เลยนะฮะยังไม่กดยังไม่รวมกด เหรียญวอนะฮะซึ่งช่วงนี้ไม่ได้ลงนะฮะ ซึ่งคาท่ารู้กันดีว่าผมจะลงเฉพาะบางวันช่วงนี้ก็ไปเล่นROV นะฮะ นะ Real of Valor นะฮะของกาเลนานะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้นะฮะเรามาคำนวณคร่าวๆว่าถ้าผมมีป้ายเนี่ยผมกดเนี่ย จะเกิดอะไรขึ้นแล้วก็มีดีประมาณไหนนะฮะสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผม